สดีนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ เมื่อวานยังว่ายังว่าแข็งแรงอยู่เลย ท้าทายเขา อ่า มาวันนี้เออบอแมนมันโดนแล้วหรือ จังหวะเออนะคะ อ่าว่าด้วยเรื่องของ อ่า คนคนหนึ่ง <coughs> อ่า น้องเบี้ยวเอาจริง มันไปบูลลี่ลูกเขา หลักฐานทุกอย่างส่งทนส่งทนายทีมใหญ่แล้วอ้า <laughs> กูว่ามึงยุติย้อนเรื่องนี้ มึงไม่ได้สำนึกดอก <laughs> แม่นบ่อืม นะ อ่า คุณเบี้ยวประกาศกับไทยปีหน้าเลย กลัวโดนฟ้องตีโอกลับไทยปีหน้าโอ้ยเหลืออีกสองเดือนกับปีหน้าแล้วเนาะอืม อีกสองเดือนก็ปีหน้าแล้วนะเออ ดีเยอะเริ่มกลัว คดีเลยเยอะเริ่มกลัวใช่ไหมอืม อ๋อ เมื่อวานนี้น้องเบี้ยวอ่าไลฟ์สดแล้วเข้าไปเม้น ก็เลยขอร้องอย่าไปเล่น เด็กเล่นพ่อเล่นแม่ เขาก็พอแล้ว อืม ค่ะ อืม มันหยุดพอโดนหลายไม้แล้วสิ <laughs> อยากเป็นพระเอกในใจเบี้ยว <laughs> เออ นะ อืม ตีงูไม่ตายมันก็จะแว้งกัดอีก อ่า ตีให้ ให้ตีให้มันตายใช่ค่ะ ตีงูน่ะต้องตีให้ตาย อืม นะ อืม แต่ก็แล้วแต่แล้วแต่อ่าแล้วแต่เทคนิคของแต่ละคน แล้วแต่อ่าเขาเรียกอะไรนะ อืม ของเรื่องของแต่ละคนว่ามันมันรุนแรงมากมากน้อยแค่ไหนมันไม่ต่างกัน อืม พี่พี่อุ้ยอ้ายสวัสดีค่ะ อืม มันช้าไปไหมเนาะพี่วายสิบห้าข่อยก็ว่ามันช้าไปเด้มันสิมาสำนึกบ่แม่นแล้วบ่แม่นแล้ว มันบ่ได้สำนึก มันไม่ได้สำนึกเลยแม้แต่นิดเดียว แต่เพียงแต่มันกลัวอะไรสักอย่าง อ่า ซึ่งซึ่งพอลลี่ก็ไม่รู้หรอกนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหรือว่ามันมีอะไร อ่า พี่ธีรพลสวัสดีค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ แสบๆค่ะแสบๆอืมนะ อ่า นะ ไอในเรื่องของกับความสำนึกที่มันออกมาพูดวันนี้น่ะ เออ เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมึงอันที่จริงแล้วมึงน่าจะสำนึกตั้งตั้งแต่นานแล้วมันไม่ได้ใช่เคสนี้ไม่ใช่เคสแรก อืมนะ มึงเคยทำมึงเคยดูถูกดูแคลนมึงเคยบูลลี่ผู้หญิงมานี่มันกี่ครั้งแล้วมันกี่คนแล้วนะ แล้วเพิ่งเพิ่งจะมาสำนึกเคสนี้ แล้วบอกว่าจะขอยุติ แล้วมึงบอกว่ามึงสะท้อนใจกับสิ่งที่มึงพูดไปกับสิ่งที่มึงต่อว่าเขา อืม นะเว้ยก่อนหน้านั้นเดก่อนหน้านั้นมึงสำนึกไหม <laughs> โบค่ะ ถ้าสำนึกจะไม่มีคนต่อต่อไป อืม อันนี้มีคนมีไม่รู้กี่รายแล้วนะคะ เอ่อที่โดนนะ มีไม่รู้กี่รายแล้วนะ อืมอ่าสำนึกทันบ่แหละ เออ <coughs> แมนมันเลิกบ่เกินสองวันปฏิ <laughs> เคยมีกรณีกับหนูเหมือนกัน อืม เลิกไม่เกินสองวัน เอามาอีกแล้วเออ <laughs> เออนะ อืม <coughs> ขอยุติบทบาท ขอยุติบทบาทเพื่อนวะอ่า ขอยุติบทบาท เออ แต่ถ้าสมมุติมีการโต้กลับก็ไม่ยอมนะ เอามึงยุติมึงก็ยุติไปเลยสิ มึงจะมา มึงจะบอกว่า ถ้าสมมุติว่าเขายังโต้กลับมา มึงก็จะเอาอีก มึงจะมาประกาศยุติทำไมวะ แมนบออืม มามามาประกาศยุติ เออ มาประกาศยุติแต่ว่า อืม เขาบอกว่าแค่วันนี้หรือเปล่า แค่สมองนี่ แค่ไล่นี่พี่พัดไล่ต่อไปก็ฟาดเหมือน <laughs> มันบ่ได้เกินบ่ได้เกินมือดอก เออนะเลิกดราม่ามันจะเอาเงินไปไหนกิน เอาเงินที่ไหนกิน อืม เอาเงินไหนกินใช่ค่ะ อืม นะ พูดมาแล้วมันเคี้ยว อืม ค่ะ <coughs> ประกาศยุติแค่ไล่นั่น ไล่โตมาเอาอีก <laughs> เสื้อบ่ <laughs> บ่ได้เกินสามบ่ได้เกินมือดอก เออบ่ได้เกินมือนะ อืม การที่มาบอกว่าประกาศยุติแล้วมีการบอกว่าถ้า ถ้าเขาไม่หยุด อืม ถ้าเขาไม่หยุดก็จะ ก็จะตอบโต้เหมือนเดิม แล้วมึงจะมาประกาศหาพระแสงอะไร เออ มึงจะออกมาพูดให้ตัวเองดูดีทำไม อ๋อ พูดให้ตัวเองดูดี อืม นะว่า อันที่จริงแล้วน่ะ กูอยากยุตินะ แต่เขายังหาเรื่องกูอยู่ ถ้ายุติคือยุติทำไม่ว่าเขาจะ ไม่ว่าเขาจะหาเรื่องมึงก็ยุติไง มึงก็ต้องหยุดไง เออ ใช่ไหมถ้าจะประกาศยุติน่ะ อันนี้ไม่ใช่ว่า แต่ อืม แต่ถ้าสมมุติเขายังไม่หยุด ผมก็ยังยังจะด่าต่อ เอามึงสิมาประกาศยุติเฮ็ดหยังสั่นล่ะ เออ แม่นบ่ <laughs> ประกาศเพื่อ <laughs> ประกาศเพื่ออะไร เออ นะ กูเชื่อเลยว่ามึงยุติไม่ได้ อืม มึงยุติไม่ได้หรอก เออ ร้อยกินบาท เออร้อยหนึ่งกู กูเอาบาทเดียว <laughs> เออ นะเออ กูเห็นมาแล้ว กูเห็นมาแล้ว เออ มันสายไปแล้วนาย ตอนนี้ อืม เสียดายเนอะเสียดายที่ <laughs> เกิดเป็นหัว จ้า อืม นะ ตอนนี้นะ รู้สึกกูได้ยินแว่วๆว่ามีการรวบรวม เออ คลิปรวบรวมอะไรของมึงแล้วนะ เออ นะ ไม่แน่นะ ไม่แน่นะ มึงอาจได้ซองเพิ่มก็ได้นะ เวลาได้ซองนะ มานำเสนอบ้างก็ได้นะ อืม อย่าเฮ็ดเก็บเงียบคนเดียว คนที่ก็อยากรู้อ่ะ ผู้ ผู้มีกระแสไง เอ่อ ผู้มีชื่อเสียงไง อืม นะ เวลาได้รับอะไรที่มันแบบว่า ได้รับอะไรที่มันเป็น เอ่อ เขาเรียกว่านะ ทางลบของตัวเองก็มานำเสนอก็ได้นะ ที่อันที่จริงแล้วอ่ะ ยอด ยอดวิวอาจจะเพิ่มก็ได้นะ เออ มาขอความเห็นใจ เอฟ ซี ไง นี่วันนี้ผมได้ เอ่อ มีนัดนะคะ มีนัด เอ่อ อ่า หมายเรียกนู่นนี่นั่นมันก็เอามานำเสนอก็ได้นะ เออ ใช่ไหม อืม อย่าเก็บเงียบ อย่าเก็บเงียบ อืม เออ มันหาปล่องรอดกฎหมายใช่ไหม อืม มันหัว หัวหมอ อืม หยุดก็ไม่มีกิน อืม กูอยากรู้ ใช่ กูอยากรู้ <laughs> เออเออบ่แม่นได้ได้ซองมาเฮ้ยเก็บเงียบคนเดียวเออกูบ่บอกใครผมไปทำงานครับ ผมไปทำงาน <laughs> งานผมเยอะครับ เดี๋ยวไปจังหวัดนี้ เดี๋ยวไปจังหวัดนี้ <laughs> เออ นะ ได้ซองมาแล้วบ่ปากบ่บอกกับไผอืม ผมไปทำงานครับ ตอนนี้ผมเดินทางครับผมไปทำงานหลายจังหวัดมากเลยครับ ต่อช่วงนี้ <laughs> ช่วงนี้ผมก็ต้องขึ้นทางเหนือนะครับ เออ นะเออน่าจะไป <laughs> แมนบอเออบางทีมึงก็ต้องพูดอ่านำเสนอความจริงบ้างนะอืมกูอยากรู้ กูอยากรู้ <laughs> เออ นะว่าแมนว่าอีหยังกับงานงานหมดเด้เออยามมันยามได้ซองได้หยังกับเว้าบอกกันแน่เออสิได้รู้ว่าผู้ใดเฮ็ดอีหยังแน่แล้ว <laughs> นะใช่ไหมอืม <coughs> ใช่มันไม่อยู่ก็ไม่มีอันจะอันจะแดก <laughs> อืมนะงานเมิดมีแต่งานเมิดลูกของลูกความมันกำลังนู่นนี่นั่นอยู่ เออ จะขึ้นเอ่อคดีนู้นคดีนี้เปิดว่าเด้แมนอยู่เตี้ยอ่าแมนอยู่เตี้ย <laughs> แม่กวางสวัสดีค่ะ เออ แม่ขอบคุณค่ะแม่กวาง อืม แมนอยู่บ่เออซองหยังซองแจก แจกเข้าหาบ่ <laughs> ก็สิมีหลายซองนั่นแหละก็อยากหู้ไง เออ เวลาได้ซองนะมึงก็ต้องมาบอก เอฟ ซี ด้วยมึงคนดังนะเว้ยมึงน่ะ อืม คนมีกระแสในโซเชียลในในกลุ่มนี้ <laughs> นะเขาก็อยากรู้ว่า โอ้บะมึงได้อะไรบะเอ่อเอ่อได้ซองได้อะไรมาบ้าง อืม ไม่ใช่จะมาอ้างแต่ว่างานงานงาน เออ ผมมีงานนะคะผมทำงานนะคะเออ <laughs> นะ